อันนี้อันนี้เราไปอยู่ที่ไหนอ่ะมาดูรถบ้านไงรถกระจกเลย เป็นรถ รับส่งเด็กอนุบาล คันนี้รถเด็กรับส่งเด็กอนุบาลเลย สภาพสวยๆพัดลมมี สี่ตัวเลย อ่าสองสามสี่ตัวเลยพัดลมมีสี่ตัวเลยนี่ตอนเนี้ยเราอยู่กันบ้านจัดสรร มาซื้อรถเลย รถบ้านเลย อันเนี้ยแต่เดิมเป็นรถโรงเรียนโรงเรียนอนุบาล อืม รถกระจกสวยๆเลย นี่รถกระจก สภาพอย่างสวย คอกสีชมพูด้วย เป็นรถกระจกนี่พัดลมเยอะเลยตัวเนี้ย วันเนี้ยมาดูรถบ้านกัน รถเนี้ยเป็นรถรับส่งเด็กอนุบาลเลยใช่ไหม
อนุบาลกับประถมลูก
อ่าอนุบาลกับประถมมา
โรงเรียนอนุบาล
ดูสภาพรถกันมา
โอเค
อันเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกันก่อน
ขอนแก่นซิตี้
ขอนแก่นที่ตีมันตรงไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีแต่อะไรมีแต่บ้านมันบ้านบ้านมันบ้านบ้านเลย
บ้านจัดสรร
รถบ้านจัดสรรเลยล่ะก็รถบ้านด้วยคันนี้
โอเค
บ้านเดิมๆเลยมา
เป็นอะไร เป็น isuzu
ISUZU กี่แรง
เอ็นเคอาร์ ร้อยสิบแรงม้า
เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบแรงม้าเหรอ
รถห้างแท้ลูก
รถห้างแท้
ศูนย์ isuzu เลย
นี่ ดูสภาพก่อน เป็นรถกระจกเลยนะ
จกสวยๆเลย
กระจกสวยๆเลย รถสี
ขึ้นลงได้ปกติ
สีก็ยังสวยอยู่นะนี่ เดี๋ยวไปเก็บงานนิดหน่อยสวยกิ๊บ
เดี๋ยว สวยกิ๊ก สวยกว่าเดิม
ดูข้างในมาเข้าไปดูข้างในอ่ะ
คอนโซลก็ครบค่ะไม่โบ
ข้างในคือยังเดิมยังเดิมมากเลย
เหลือแต่หุ้มเบาะนิดนึง
ใช่รอเราเก็บ สวยปิ๊บเลยพัดลมมีด้วยนะคันนี้ถือว่าพัดลมเยอะเดี๋ยวมาทำให้มันใช้งานได้กันมา
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้อ่ะ
มา
ใช่กระจกก็มี
เอามากระบะยาวสี่เมตรสามสิบนะคะกว้าง สองเมตร
หน้าต่างแตกไหมดูดิดูภายนอกที่แตกไหม
ไม่มีแตกเลย
ไม่มีแตกแปลว่าเดิมมากเลย ก็รถรับส่งเด็กอ่ะ เขาติดเยอะมั้ง ดีเด็กติดให้เด็กอนุบาลนั่นแหละ แดดแรงหน่อยเนี่ย มีประตูกันเด็กตกด้วย อันนี้ มานี่มา มาเห็นไหมนี่ มันประตูของถอยอีกหน่อย มันประตูสปิดเด็กอนุบาลเลยนี่
เอามาให้เด็กหล่นไงลูก
ใช่แต่เราออก
เอาออกดีไหม
ออกสิสภาพขนาดนี้ หรืออยากได้ประตูทำให้ทำให้ได้เหมือนกันนะ
ให้มันสวยขึ้นอีก
ใช่
นะโอเคเป็นไงมั่งความสูง
อยู่อยู่อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ นี่ความสูงสิ ก็ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบหกเลยความสูงแบบแบบนี้ จากนี้ถึงพื้นหัวนะ
โอ้ก็ประมาณร้อยแปดสิบนี่แหละลูก
ร้อยแปดสิบนั่นแหละพัดลมมีสี่ตัวมั้ง นับดูสิหนึ่งสองสามสี่
น่าจะใช้ได้
ใช้งานได้เดี๋ยวทำให้ใช้งานได้ด้วยถ้าใช้ไม่ได้อะ
ถ้าใช้ไม่ได้เลย
มันแค่ลัดวงจรนิดหน่อยแล้ว
เอาเช็คดู
ลองก้มดูสิอ่าดูกระจกก่อนหันซ้ายหันขวาช้าๆส่องเบิงกระจกเนี่ย
ส่องเบิงส่องเบิง สวยเดี๋ยวเบาะหุ้มให้ใหม่ด้วยนะลูกค้ามีชั้นใส่กระเป๋าด้วยนะคะ
สวย ใช่กระจก
คันนี้มีชั้นใส่กระเป๋าด้วย
เปิดปิดได้ปกติไม่มีแตก
สวยเดิมๆเลยรถคันนี้ใช้งานอยู่
ส่วนใส่กระเป๋าก็ใส่ได้ใส่เด็กได้เลย ใช่ดูสิ
พื้นพื้นก็พื้นไม้ด้วย
พื้นยังแข็งเลยนี่ยังยังเดิมๆอยู่เลย
แดงแป๊ดเลย
แดงปัดเลย
<laughs>
เบาะก็กว้างเดี๋ยวใส่เบาะกลางยิ่งนั่งได้เยอะเลยคันนี้
ได้กี่คน
ได้หกสิบคน
ไม่ถึง ได้สี่สิบกว่าคนนะคะถ้านั่งแต่ว่าถ้ายืนนี่เป็นร้อย
แล้วลงมาอีก ใช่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 
ถ้ายืนนะเหยียบเบียดเบียดหน่อยร้อยหนึ่ง
ไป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 
ต่อไปมาดูฝั่งซ้ายกัน
คอกสีชมพูเนี่ยเอาเดี๋ยวทำสีชมพูเลยก็ได้นะสวยเหมือนกัน
บันไดลูก
มันได้นะเดี๋ยวทาสีชมพูเลย รถกระจกเลยสภาพสวยๆเลย รถเด็กด้วยเนาะรถเด็กอนุบาลด้วยเนาะ พัดลมถือว่าเยอะเลยล่ะ แดดก็แรงแรง นี่รถสวยๆเลย อืมรถกดคอกชมพูด้วย กระจกไม่แตกสักกระบาลเลยดิ ไม่แตก ข้างในก็โอเคสวยๆพัดลมมี
นี้เนาะ
แบตสองตัวเหมือนเดิมฝั่งนี้กัน
คอนโซลก็ยังดูดีอยู่
ยังดีๆยังเดิมอยู่
เบาะก็จะหุ้มให้ใหม่นะคะคือรถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภาษีกันไหม
ภาษีราศีกันมา
ภาษีภาษีภาษี
ไม่ใช่ราศีเหรอ
ภาษี
ราศีคันนี้ดีเลย
โอ้สวยๆเดิมๆนะคะคันนี้ไม่ได้ชนไม่ตำมานะคะ เรามาดูภาษีกันปีหกแปดนะคะ ภาษียังไม่ขาดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกแปดเหลือๆเลยลูกค้า
เหลือจนล้นเลยทีนี้
โอเคพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเก็บให้นะให้นิดหน่อยละไม่กี่วันค่ะ
เก็บงานสวยๆ
สวยเลยรถบ้านแท้เดิมๆเลย
ไม่มีอะไรแล้วไปเดี๋ยวไปดูตอนแล่นกันมา
ครับ
ขับแล่นกลับบ้านได้แล้วคันนี้สวยๆกระจกอนุบาล
ค่ะ
ไป
อนุบาล
มา มาลองสภาพเครื่องกันมา ขับรถกลับร้านกัน Let's go ขับรถกลับร้าน นี่เสียงถอยก็ยังอยู่ไว้นี่คันนี้ ก็เป็นรถเด็กอนุบาลเนาะต้องมีความปลอดภัยระดับสูงเลยล่ะที่มาใช้รับรับเด็กอนุบาลได้อะ เครื่องก็ต้องดี เขารักษาดีเลยล่ะรถรับเด็ก เด็กอะ ดูสิรถกระจก กระจกเดิมๆเลย ไป ไปแล้วรถคันนี้ กลับบ้านกัน กลับร้านไปแต่งโฉมกัน ต้องแซงกันแมว
วิ่งดีอย่าเป็นร้อยเลยเนี่ย
อย่าเป็นร้อยเลยร้อยแปดสิบเลยเหรอ ก็จบเพียงเท่านี้
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ